แต่ไขมันเพื่อลดน้ำหนักนะครับครับผมหมอวัช Healthy Builder นะครับ เทคนิคต่อไปนี้นะครับจะช่วยให้ไขมันของเราลดลงเรื่อยๆนะครับจะไม่มีการใช้ยาลดน้ำหนัก ไม่มีการใช้อาหารเสริม ไม่ต้องนับแคลอรี่ และที่สำคัญไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆนะครับ คนที่ทำงานเป็นกะทำงานเข้างานไม่แน่นอนนะครับ ไม่มีเวลาออกกำลังกาย หรือว่าบางคนเชื่อว่าตัวเองนี่ระบบเผาผลาญพังนะครับ ก็สามารถใช้เทคนิคที่ผมจะบอกได้นะครับ ที่สำคัญคนที่เคยลดน้ำหนักด้วยวิธีอื่นมาก่อน และทำให้น้ำหนัก ลดลงมาแล้วก็เพิ่มกลับไปมากกว่าเดิมนะครับ หรือเรียกว่าโยโย่ก็สามารถใช้เทคนิคที่ผมจะบอกได้นะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้นะครับจะใช้ระบบของร่างกายมนุษย์นะครับ ก็คือการ